สวัสดีค่ะ พบกับช่องใจแข็งดีน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำจะมาแชร์สูตรการทำขนมบ้าบิ่นฟักทองนะคะ แบบม้วนนะคะ อร่อยค่ะ ทุกคนลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเราตั้งกระทะนะคะ ใช้น้ำมันสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเราจะทากระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการทำนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาหยอดขนมบ้าบิ่นกันเลยนะคะ น้ำจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ พูนๆค่ะพอใส่ลงไปนะคะ เราก็กระจายแป้งให้ทั่วเลยค่ะทำให้แป้งเขาบางที่สุดนะคะ แล้วเราก็ค่อยใช้ไม้พายอะค่ะ ช่วยตะล่อมให้เขากลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หรือจะใครจะม้วนเป็นรูปวงกลมก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ค่ะพอเรากระจายแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้พายนะคะ ช่วยจัดรูปป้างให้เขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะพอแป้งฝั่งหนึ่งรู้สึกสุกแล้วเราก็กลับเลยค่ะ พอกลับเสร็จเราก็จัดรูปปั้งนิดนึงนะคะ แป้งยืดหยุ่นตลอดเวลาเลยค่ะ เราสามารถจัดรูปปั้งได้ง่ายเลยค่ะ พอทั้งสองด้านสุกแล้วนะคะ เราก็มาพับกันเลยค่ะ ทยอยพับทีละครึ่งก่อนนะคะ พับเข้าแล้วก็ค่อยๆม้วนหากันอย่างเงี้ยค่ะ ตามรูปเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
ใจเย็นๆในการม้วนนะคะ
พอม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้พายกับ ไม้พายช่วยให้เขาเป็นรูปวงกลมนะคะ